ไอ้โรคจิตแกมาโชว์อะไรเนี่ยทำอะไรในกลางวันแสกๆบ้าปะเนี่ย เอากระเป๋าฉันขึ้นมาเลยนะ ฉันบอกให้เอากระเป๋าขึ้นมา ขึ้นมา
ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าน้องเขาไม่ค่อยเต็มอะค่ะ
ไม่ค่อยเต็มแล้วพาออกนอกบ้านทำไมทำไมไม่อยู่บ้าน แต่ก็ เอาเถอะ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้ถือว่าทำบุญทำทาน ว่า
เอ๊ะ แกเจ็บตรงไหนไหม
แค่นี้จิบจิบ นี่
มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย
เสื้อฉันล่ะ
เงิน เงินฉันหายไปไหนอะ หรือว่าไอ้โรคจิตเมื่อกี้มันขโมยเงิน หายไปไหนเนี่ย หายไปไหนเนี่ยมันวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย ออกมาดิเอาเงินไปคืนดีกว่าปะ
ปลากรอบครับปลากรอบครับ ปลากรอบหวานๆครับ
น้องคะ นี่เงินค่ะ
เฮ้ย เงินจริงๆด้วย ผมหาอยู่ตั้งนานไม่รู้ตกที่ไหนอ่ะขอบคุณมากๆเลยครับ
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราสองคนน่ะเห็นว่ามีคน
นี่มันเงินของฉันนี่เอาขึ้นมาเลยนะ
นี่ไม่ใช่เงินคุณซะหน่อยเป็นเงินของน้องตาบอดเขา
นี่ แกพูดได้เหรอแสดงว่าแกหลอกฉันใช่ไหมหลอกเอาเงินไอ้หัวขโมย
คุณนั่นแหละที่เป็นหัวขโมยไม่ต้องมาทำเป็นหน้าใสซื่อเลยนะ ตอนเช้าอ่ะคุณมาซื้อของกับน้องเขาแล้วก็แอบหยิบเงินไปเพราะเราเห็น
ปลากรอบครับปลากรอบครับ
เอ่อขายยังไงคะ
เอ่อ ได้ครับแต่คุณลูกค้าหยิบได้ตามสบายนะครับถุงละยี่สิบบาทครับ แล้วก็ตังไว้ที่ กล่องครับ
อืมค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
หยุดนะ จะไปไหน ไปขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้
ขอโทษได้ปะล่ะ
และบทลงโทษของคุณก็คือต้องไปขายนี่ให้หมด นี่ ไป ไปขายให้หมด ไปพักกันค่ะ
ขายให้หมด ขายยังไงอะ ปลาหวานไหมคะ ขายหมดยังไงอะ ปลาหวานไหมคะ